กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการหัตถจิตนะคะ ช่วงนี้ยังส่ง
ครับ
เอส เอ็ม เอส เข้ามาได้เพราะว่าเราจะนำรายชื่อทั้งหมดเข้าร่วมพิธีที่วัดบ้านดงนี่เองแต่ว่านี่แหละค่ะ
ต้องครับ
ใครที่อยากจะบูชากริชครูนะคะ หลายท่านก็ทั้งโทรเข้ามา แล้วก็อยากจะมีโอกาสได้บูชากริชครูเนี่ยต้องบอกว่ามีไม่มากจริงๆ ฉะนั้น
ใช่
อยากจะร่วมบุญนะคะ ในการที่จะนำทุนทรัพย์หรือว่าปัจจัยทั้งหมดนี้ไปร่วมกันในสร้างฐานพระพุทธปาฏิหาริย์จอมราชันรวมไปถึงพระอุโบสถด้วยนะโทรเข้ามา
แล้วกริดครูนี้ก็ยังได้รับนะฮะล็อกเก็ตครูด้วยนะสองสองเหรียญด้วยกัน
ครูพระพิราบค่ะ
นะเป็นด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นการเลี่ยมเงินให้มอบให้ทั้งสามีและภรรยาหรือคนรู้ใจอีกหนึ่งท่านฉะนั้นเนี่ยฮะล็อกเก็ตครูพระพิราบมอบให้กับครูกิจนะเป็นชุดๆเลย
อืม ค่ะ นี่เลย ค่ะ
ฉะนั้นมีจำนวนจำกัดนะฮะประมาณสามสิบกว่าท่านแค่นั้นเองแต่ถ้าท่านที่ประสงค์จะเข้าร่วมพิธีบูชาศรีคุรุเทพเทวาด้วยครูกิจนะในวันที่ห้าธันวาก็เรียนเชิญเชิญนะฮะเก้าเก้าเก้ามหามงคลนะฮะก็เกิดคงเต็มนะท่านผู้ชมแต่เพียงแต่ว่ามีที่ว่างนะฮะบางครั้งก็สงสารก็เปิดที่ว่างนะสำหรับท่านผู้ชมแต่ต้องลงทะเบียนนะเรียนทราบก่อน
ค่ะ ก็ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ ต้องลงทะเบียนกันล่วงหน้าก่อนเลยนะคะ
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวพอถึงหน้างานปุ๊บเราจะมีการเช็คชื่อกันนะคะ เพราะว่าส่วนหนึ่งก็จำกัดจำนวนจริงๆ
ใช่ครับ
แล้วก็วันที่ ห้า ธันวาคมนี้นะคะ ก็จะจัดที่วัดจระเข้ใหญ่
ใช่รอพระ
หลายท่านเข้าใจผิดจะไปเขื่อนลำตะคองยังไม่ถึงนะ
เออมีมีใช่ใช่เขื่อนลำตะคองยังนะครับปรับพื้นที่อยู่ไปก็มีแต่พื้นผิวดินนะฮะมีแต่ปูนมีแต่ทราย
ยังไม่ถึงตรงนั้น ยังไม่เจอ ค่ะ
ฉะนั้นแล้วนะฮะวันที่ห้าธันวาเจอกันที่วัดจระเข้ใหญ่รอฐานพระเป็นครั้งสุดเออไม่ใช่ดิฮะ
สมุทรปราการ ค่ะ หล่อใบโพใบชาติ
รอใบโพใบฉัตรนะฮะครั้งสุดท้าย
ได้ค่ะสุดท้ายแล้วก็ถึงจะได้ไปที่เขื่อนลำตะคองอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ซึ่งเราก็จะแจ้งคุณผู้ชมแน่นอน
ครับ
นะคะ แต่ว่าตอนนี้มา เอส เอ็ม เอส กันต่อเลยดีกว่าค่ะ
มาที่คุณ
คุณสมชายลายเซ็นได้แล้ว จะซื้อรถกระบะมือสอง เลขทะเบียน เจ็ดห้าสองเก้า ดีไหมคะ
ถามทะเบียนหรือแต่นะฮะรถคันนี้นะฮะระวังเพลากับเพื่อนด้านหลังมีปัญหาเฉี่ยวชนด้านหลังครับอันนี้ชัดเจนนะถามเรื่องรถได้เลยแล้วถามว่าคุณสมชายซื้อได้ไหมมันก็ไม่เป็นบาดแผลเยอะมันก็ไม่เจ็บหนักแต่ว่าถ้าเกื้อกูลคุณถ้าเอาเฉพาะเลขทะเบียนได้แต่จะดูรถอีกนิดละกันเวลาดูเนี่ยให้ดูที่ป่องนะ ท่อไอเสียเหมือนป่องรถอีกนะมันติดคำว่าป่องท่อไอเสียนะครับต้องระวังนะครับอืม
ค่ะ อืม เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ
ครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาคุณทินพรนะคะ ชีวิตจะเป็นอย่างไรถึงจะหมดหนี้
นะฮะเป็นอย่างไรนะที่นพรเนี่ยเจอกระแสนะฮะสภาวะทางธรรมเยอะสภาวะทางหนี้ก็แยะนะฉะนั้นแล้วหมดหนี้ได้เพราะความเพียรนะฮะคนเป็นลุหนี้ได้ก็คือมีตั้งใจทำอาชีพเสริมเติมเต็มอย่างหนึ่งนะโดยเฉพาะอาหารการกินประเภทน้ำนะกาแฟหรือจะเป็นเรื่องของอาหารเสริมเติมเต็มมาก็ได้นะฮะเป็นขายตรงอย่างเงี้ยจะทำให้ทุเลาได้เฉพาะเรื่องของรายรับอย่างเดียวไม่ทันใช้แล้วนะตอนนี้รายเซ็นปลดหนี้ครับ
ค่ะ คุณทินพรนะคะ
ครับ มอบให้เลยครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ
ผมจัดรายการมาสี่ปีไม่มีใครบอกว่าไม่ขอลายเซ็นแล้วยังมี
มีขอลายเซ็นตลอดค่ะได้คุณวรวิทย์ขอลายเซ็น
นะยังมีเรื่อยๆไหมอย่างนี้มาอีกแล้วคุณวรวิทย์นะครับ นะครับคนไทยเยอะ เจ็ดสิบกว่าล้านนี่รับรองน้องมวยเซ็นยังไงก็ไม่หมดแล้วฮะครับ
และบางท่าน ได้ได้มนุษย์สมบัติไปบ้างแล้วก็ยังมาขอแบบเตโชธาด้วย
ครับ บางคนก็เป็นมงคลเอาไปติดที่บ้านร้านค้าขายดีก็มี
ได้ค่ะ
อยู่ที่แรงเชื่อกับแรงศรัทธาครูเนี่ยครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณชยุทธครูครับ ผมจะหมดหนี้เร็วๆนี้ไหมพรุ่งนี้จะมีโชคลาภหรือเปล่า
ถามตรงๆเลยฮะชยุทธพรุ่งนี้ถูกหวยไหมนะครับ
ชัดๆเลย
คืออย่างนี้เลยนะครับคุณชยุทธฟังอย่างหนึ่งในการที่คนเราจะมีโชคลาภนะคุณมีแต่เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ใช่เรื่องหวยก็ได้อาจจะเป็นเรื่องของโภคทรัพย์หรือการเงินการทองที่มาจากการค้าการขายหรือหน้าที่การงานไอ้นั่นแหละพอมีแต่โชคลาภยังไม่มีครับนะขอบารมีครูคุ้มครองนะฮะขอให้คุณชยุทธบุญมีพิธานพร้อมทั้งครอบครัวพร้อมทั้งคณะพร้อมทั้งผู้ชมรายการทุกท่านหมดหนี้ทวีทรัพย์ด้วยบารมีพระพุทธปริหารด้วยบารมีนะฮะอันนี้เลยนะฮะด้วยบารมีครูโคจกุฎโคจกิจเลยนะครับนะฮะเสริมทรัพย์ดับหนี้ทวีโชคเพราะวันนี้ทำพิธีเข้มข้นฉะนั้นทุกคนไม่ต้องกลัวในสถานีส่งเอสมาก็สามารถขอบารมีครูได้ครับ
ใช่ค่ะ เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เอส เอ็ม เอส ต่อมาคุณชนทิชานะคะ
มาที่ ครับ
ลูกสาวสองคนจะได้เรียนจบปริญญาตรีไหม
ถ้าถามว่าถ้าคนหนึ่งไม่ได้จบเนี่ยท่านก็ไม่ชมรายการแบบนี้ครับแหมอาจารย์พูดยังไงว่าจบจบคนเดียวจบทั้งคู่นะฮะเพียงแต่ว่าคนโตจะกลายเป็นคนเล็กคนเล็กก็จะกลายเป็นคนโตคนโตเอ่อคนเล็กเนี่ยจะน้อมนำคุณแม่ต้องเลี้ยงนะลูกคนเล็กเนี่ยให้ยายเป็นเขาเรียกเขาเรียกลูกแง่
อืม อืม อ่า
ติดแม่เกินไปติดพ่อเกินไปไม่ได้ฉะนั้นแล้วน้องเขามีทิศทางจบทั้งคู่แต่เพียงทิศทางการเรียนรู้จะคนแขนงวิชาแค่นั้นเอง
ค่ะ
จบแน่ๆครับคุณชนทิชา
ลายเซ็นนะคะ
ครับ
ทุกท่านที่ได้รับลายเซ็นจากอาจารย์ก็รบกวนนะคะ ว่าส่งจดหมายแนบซองเปล่าติดสแตมป์จากหน้าซองถึงตัวเองกลับมาที่รายการด้วยนะคะ
ครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อไปค่ะ
มาที่
คุณทันชนกนะคะ
ครับ
บอกว่าจะได้ออกจากงานไปดูแลพ่อแม่ที่กำลังป่วยอยู่หรือเปล่าเครียดมาก
ท่านชนกการเสียสละที่ยิ่งใหญ่คือการเสียสละเรื่องการงานออกแน่ๆครับแล้วการถ้าคุณไม่ออกปุ๊บเนี่ยคุณอย่าไปพึ่งนะฮะให้คนรอบข้างหรือพยาบาลดูแลใกล้ชิดไม่ใช่นะฮะมีโอกาสสูงเลยฉะนั้นการไปดูแลพ่อดูแลแม่ดูแลพระอรหันต์เขาบอกว่าให้คุณแม่คุณพ่อเนี่ยป้อนข้าวป้อนน้ำบนบ่าทั้งสองข้างตลอดชีวิตก็ยังไม่ทดแทนได้ฉะนั้นแล้วทำเถอะนะฮะทำใดก็ได้ค่าตั้งไปทำถ้าทำวันนี้ความสำเร็จวันนี้การเงินก็จะคล่องนะการงานก็จะมานะฮะมีโอกาสไปแน่นะครับฉะนั้นลายเซ็นมอบให้คุณธัญชนก
อืม ค่ะ ทันชนกนะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านด้วยนะ
นี่ครับ เนี่ยลูกเทวดาลูกเทพธิดาที่แท้จริงคือดูแลพ่อดูแลแม่นะครับอ่านี่ฮะ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณละลิตาพรขอลายเซ็นค่ะ
ได้เลยครับมอบลายเซ็นให้คุณละลิตานะครับมีการเสริมในธาตุดินด้วยนะครับละลิตาพรนะ
ลิตาพร
อ่ะครับ
น่าจะสิบกว่าขวบเองค่ะ สองห้าสี่เจ็ด เอง
อืมครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ
หลานเลยนะ
น้องก็ได้ น้องน้องดีกว่า <laughs> คุณสมานค่ะ
เอาน้องนะ นะครับ ครับ
ค้าขายอะไรดี บอกว่าขายอะไหล่รถมา ห้า ปีไม่ดีขึ้นเลย
อ่าจริงๆชิ้นส่วนอะไรก็เหมาะสมกับคุณสมานนะถึงแม้คุณจะเปลี่ยนไปปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องกลับที่เดิมฉะนั้นสมานยังไม่เชียร์ให้เปลี่ยนอย่างอื่นขายต่อแล้วกันห้าปีมันไม่ดีขึ้นก็เปลี่ยนเปลี่ยนพยายามนั้นอะไรเก่าของเดิมนะที่มานะฮะเอาประยุกต์ใช้เอามาให้คลาสสิกสักนิดนึงบางครั้งคุณเหมือนกับว่านะเติมเต็มสีสันให้เขาสักหน่อยหนึ่งแล้วก็จะดีหน้าบ้านนะครับให้มีต้นโป๊ยเซียนคู่นะครับสีเหลืองไว้ทั้งสองต้นแล้วก็จะทำให้ชัยภูมินี้เปลี่ยนแปลงไปแนะนำคุณสมานซื่อสัตย์หลายเซนนี้ครับ
คุณผู้ชมนะคะ สามารถส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาได้จนกว่าจะจบรายการจะได้นำรายชื่อเข้าร่วมพิธีกันด้วย
ครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ
มาที่
คุณลักษมีนะคะ ถามว่าจะมีคู่หรือเปล่า และมีปัญหาคือให้เพื่อนยืมเงินไม่เคยได้คืน
มันเป็นทุกคนแหละครับนะฮะถ้ายิ้มไปนะก็บอกเอาน้ำตามาฝากเพื่อน
ค่ะ
นะฮะเอารอยยิ้มมาฝากเราตอนเอ้ยเอารอยยิ้มน่ะให้เขาไปเอาน้ำตามาฝากเราแทนเนี่ยคือมันเป็นปกตินะสิ่งที่คุณลักษมีนะครับต้องระวังอย่างยิ่งเลยครับโดยเฉพาะเรื่องบริวารเสียตั้งแต่เริ่มต้นคิดเลยคู่ครองมีไหมคู่ครองคนใกล้ชิดมีครับแต่เป็นผู้ใหญ่ฝ่าห่างกันสามปีถึงห้าปีอย่างนั้นเลยนะครับลักษมีหลายเซนครับ
อืม เอาละ ค่ะน้ำตาที่เรา ด้านบนนั้นคือเบอร์โทรศัพท์ที่คุณผู้ชมสามารถโทรเข้าไปสอบถามรายละเอียดของการบูชากริชครูได้นะคะ
ครับ
มีน้องทีมงานน่ารอรับอยู่ด้านนี้เลย
นี่ฮะลายเซ็น
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ
วันนี้ตอบเอสให้เยอะนะครับนะ
คุณธนรัตน์มีปัญหากับภรรยานานค่ะ อยากจะดีกันเหลือเกิน
ภรรยาน่ารักอย่างนั้นทิ้งไปได้ยังไงเขาทิ้งเรานะครับหน้าน้อยเนื้อต่ำใจคือคนเราเนี่ยเขาบอกว่าอะไรที่เป็นคู่ภรรยาต้องมีอะไรที่เหมือนกัน
อืม ค่ะ
ถ้าทำบุญก็ต้องทำบุญคล้ายๆกันบางคนหนึ่งทำบุญแต่คนเล่นไพ่จบเลย
อ่า
นะหรือบางคนเนี่ยก็บอกว่าเป็นอ่าอ่าเป็นคนหนึ่งนะฮะไม่ค่อยให้ทานคนหนึ่งไม่มีความเมตตาก็จบเหมือนกันต้องมีความเมตตาเสมอเสมือนซึ่งกันและกันก็เป็นศรีภรรยาได้ฉะนั้นแล้วเขาไม่เหมือนเราทำใจเลยครับยังไงก็แล้วแต่กลับมาเดี๋ยวก็ไปอีกฉะนั้นทำอกทำใจแล้วก็มีโอกาสตั้งสติใหม่ตั้งคิดดีทำดีแล้วก็ให้อภัยทานเขาสักวันต้องกลับมานะฮะธนรัตน์หลายเซนครับ
คุณธนรัตน์นะคะ
แต่เขาน้องเขาน่ารักนะนะฮะธนรัตน์ต้องดูแลนะปกปักรักษาให้ดีๆนะครับเวลามีคู่ก็ต้องรู้จักดูแลกันเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน
ใช่ ค่ะอย่าไปทิ้งกันไม่ดี
นะฮะ นะยอมไม่เป็น
เย็นให้ได้ด้วย
นะฮะครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ
นี่เตือนตัวเองเยอะๆนะครับโอ <laughs> เคเอามา
เอส เอ็ม เอส คุณจุฑามาศค่ะ
ครับผม ครับว่าอย่างไร
บอกว่าทะเบียนรถ เก้าห้าห้าเจ็ด จอดรถอยู่ดีๆ ต้นจันผาโค่นลงมาทับแก้อย่างไรค่ะ
จันผา เอาต้นจันผาออกครับ <laughs> ก็จริงๆมันเราทับอยู่ก็ต้องออกก่อน
เออถ้าไม่ใช่
<laughs> เดี๋ยวตัดจะเพิ่งตกใจเรื่องจริงๆจันผาเขาก็เป็นไม้มงคลเป็นไม้สูงนะฮะฉะนั้นแล้วมันจริงๆเขาบอกว่าผิดกฎหมายเหมือนกันนะจันผาเนี่ยเขาไม่ไว้ในบ้านหรอกแต่เมื่อมันหล่นทับแล้วทำไงแนะนำเลยครับเอาผ้าสามสีรับฝันสักนิดนึงนะฝันเอ้ยฝันมานะครับแล้วให้อยู่เนื้ออยู่ตัวนะครับแม่ยานางทั้งหลายทั้งปวงนะครับใช้นะฮะแล้วก็ใช้ดอกมะลินะฮะมะลินะสักหนึ่งถ้วยตะไลขออภัยหนึ่งกระทงนะรวมถึงนะให้ดอกดาวเรืองนะฮะหนึ่งกระทง
อ่า ค่ะ อืม
แล้วก็อธิษฐานจิตดีๆนะครับสวดอิติปิโสก็ได้แล้วก็โรยให้ทั่วตรงที่ทับมันไม่เป็นไรหรอกฮะแต่ว่ามันจังหวะอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้แต่ถือว่าเป็นไม้มงคลเป็นไม้มงคลครับฉะนั้นจุฑามาศเอาต้นจันผาออกก่อนแล้วกันแล้วค่อยทำไม่ใช่เอาต้นจันผาไม่ออก
อืม เออใช่ จ้ะ ก็ทำที่อาจารย์บอก <chuckles> อยู่แล้วก็ทำไม่ได้นะ
นะจุฑามาศนะครับอ่า
จ้ะ
อ่านะครับสบายสบายท่านผู้ชมนะฮะเย็นๆอย่างนี้นะครับ เมื่อกี้น้ำพระพุทธมนต์น้ำฝนนะจากฟ้าฟ้าสุราลัยก็ให้พรก่อนที่กฐินจะเดินทางในวันพรุ่งนี้
ค่ะ อา
นะฉะนั้นท่านผู้ชมไปเป็นกำลังใจให้นะฮะวัดบ้านดงนะครับครั้งสุดท้ายแล้วนะครับที่จะขอรบกวนท่านนะครับ
ไปร่วมบุญร่วมกันนะเอส
ขอร่วมบุญกุศลกันใช่ครับ
เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ
มาที่
คุณสำราญอยากได้เลขมงคล
ผมรู้นะว่าขอวันที่สามสิบเอ็ดวันที่สามสิบเอ็ดป่ะ
สามสิบเอ็ดค่ะใช่ค่ะอาจารย์
ผมรู้นะว่าพรุ่งนี้เป็นวันที่หนึ่งฉะนั้นเลขมงคล เก้ากับเจ็ดครับนะครับมอบให้เลยนะฮะไปรายการทางจดใจเลยของเขาไม่ใช่บ้านนี้
ให้คุณ เออ
ของเฉพาะคุณสำราญเดี๋ยวก็นั่นอีกครับนะอ่ะครับ
จ้ะ เอาล่ะนะมาในส่วนของทางเว็บบอร์ดกันบ้างดีกว่า
นะ มาครับ
คุณวรัญญาพัฒน์นะคะ ทำอะไรถึงจะเจริญรุ่งเรืองขอสามอาชีพค่ะ
สามอาชีพเลยนะฮะ
ทำสามอาชีพเลย
ไหนนะเดี๋ยวดูนิดนึง
และเป็นศิษย์มีครูด้วย
ศิษย์มีครูด้วยนะครับสามอาชีพอาชีพแรกเลยนะครับเรื่องของเสื้อผ้าอาภรณ์ไปได้สวยนะครับแล้วก็อาชีพเกี่ยวเรื่องของการประกันนะฮะการวินาศภัยต่างๆนะครับหรือการประกันรถยนต์ไปได้สวยแล้วก็คาแคร์สามอย่างนะลองทำดูไอ้อย่างสุดท้ายนี่แนะนำให้ทำนะครับวรัญญาพัฒน์
อืม ค่ะ คุณวรัญญาพัฒน์นะคะ
ลายเซ็นครับ จากแฟนเพจใช่ไหมน้องม้วยเอาละครับเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ อีกท่านหนึ่งนะคะ คุณสมใจบอกว่าอยากถามเรื่องบ้าน ทำเรื่องไว้กับธนาคารจะมีโอกาสได้หรือเปล่า
สมใจนะสักครู่หนึ่งสมใจทำเรื่องบ้านไปอ๋อติดเรื่องของเอกสารข้อสัญญานิดนึงคืออาจจะไปการเตรียมพร้อมไม่พอสถาบันการเงินบุ๊กแบงก์เนี่ยมีปัญหาอยู่ฉะนั้นแล้ว
ค่ะ อืม
ก็ควรจะต้องเดินบัญชีให้ดีๆขึ้นนิดนึงนะครับแล้วก็มีวินัยกับการส่งด้วยเพราะมีแนวโน้มที่จะได้มากกว่าไม่ได้ครับ
ค่ะ
สมใจหลายเส้นเป็นหนี้ครับ เป็นหนี้ก็ว่าเขาต้องกู้ให้ได้ไงฉะนั้นลายเซ็นเตรียมเป็นหนี้ได้เลยครับเนี่ย
อืม จะเป็นหนี้แต่ได้บ้านไง
เอาต้องมีคนเป็นหนี้เป็นคนมีเครดิตแต่ถ้าปลดหนี้ก็ต้องอีกแบบนะครับอ่า
ใช่ค่ะ ค่ะ มาที่จดหมายบ้างนะจากคุณกิตติศักดิ์นะคะสมุทรปราการบอกว่า
อ่า ว่าครับอ่า
อาจารย์คะ ทำไมชีวิตมีแต่ตกต่ำลง
อืม
ไม่มีอะไรดีขึ้นเลย
ครับ
ไม่รู้ทำเวรทำกรรมอะไร ช่วยชี้ทางสว่างให้ด้วย
คุณไปมองคนที่สูงฝ่าต้องมองคนต่ำฝ่าต้องมองคนลำบากฝ่าแล้วคุณจะรู้ว่าในดวงจิตดวงใจเราจะมีกำลังทันทีฉะนั้นมองคนที่สูงยิ่งเจ็บมองคนที่ต่ำฝ่ายิ่งมีกำลังนะครับอ่ะกิติศักดิ์
คุณกิติศักดิ์ลายเส้นค่ะ
ลายเซ็นนะครับ เอาลายเซ็นนี้ไปส่งเสริมกำลังใจก่อนนะครับ
อีกท่านหนึ่งหนูกำลังถามว่าเขามาจากที่ไหน
น้องมวยหาอะไรอ่ะ ครับ อ๋อ
คุณพรณภาค่ะเห็นว่ามาจากชลบุรีนะหวังคงได้มีโอกาสโอกาสเจอกัน
อ๋อปนภาว่าไง นะฮะ
ทำอะไรติดขัดตลอดเลย
อ๋อ อ้าวลายเซ็นนี้ครับนะฮะเสริมลายเซ็นในธาตุทั้งสี่นะครับชลบุรีนี่เตรียมตัวแล้วพรณภาเราจะได้เจอกันแล้วนะครับเร็วๆนี้
ได้ เอาล่ะนะคะ ตอนนี้เรื่องราวของตำราความเชื่อโบราณ
ใช่ครับ
เครื่องรางจากล้านนานะ เถาวัลย์ผูก
อ่าเป็นยังไง
เป็นอย่างไรฟังจากอาจารย์เลยค่ะ
ครับ ครับผม เถาวัลย์ผูกนะฮะสุดยอดเครื่องรางนะครับกับตำราความเชื่อวันนี้เครื่องรางพวกนี้เป็นเครื่องรางนะฮะทางรัฐนาเป็นเครื่องรางที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติโดยมีคนหรือมนุษย์กระทำขึ้นหรือสร้างขึ้นคนโบราณเชื่อว่าช่วยการพูดผีปีศาจช่วยการป้องกันปีศาจทั้งหลายให้พ้นจากภัยพานรวมทั้งป้องกันคุณไสยมนต์ดำกับเพศตรงข้ามฉะนั้นบ้านเรือนใดนะเขาบอกว่าครอบครัวแตกแยกเลิกลาเราสามารถที่ใช้เถาวัลย์ผูกเนี่ยเอามาปกปักรักษาเป็นมหาอำนาจเป็นมหาบารมีแต่ถ้าท่านใดถูกทางสามแพร่งหรือชัยภูมิการค้าไม่ดีเนี่ยสามารถเอามาเป็นทรัพย์เป็นอำนาจด้วยการอธิษฐานจิตด้วยปิดทองคำเปลวหรือให้พระเกจิอาจารย์ประน้ำพระพุทธมนต์หรือเจิมในธาตุทั้งสี่ด้วยแผ่นทองคำเปลวก็ได้ครับกับตำราความเชื่อวันนี้ครับเถาวัลย์ผูก
นี่เองนะคะเอาล่ะนะคะ
นะครับ
แล้วก็คุณผู้ชมเองที่ได้ส่งทั้ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาเนี่ยเราจะรวบรวมรายชื่อทั้งหมดนะคะ
ครับ
เพื่อที่จะนำเข้าในส่วนของพิธีด้วยนะ
ใช่
วันพรุ่งนี้แล้วก็รวมไปถึงวันอาทิตย์นะคะกฐินที่วัดบ้านดงอำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลกนั่นเอง
พรุ่งนี้ก็มีรำวงย้อนยุคด้วยนะน้องง่วยจะไปรำกับน้องทราย
อ้าวหนูว่าจะใช่หนูว่าจะไปรำด้วยเลย
นะครับ <laughs> ครับนะ
จองค่ะจองจองรำกันนะก็ไปเจอกันได้แล้วก็ใครอยากจะเสริมสืบชะตานะคะก็ไปร่วมกันนะคะแต่ว่าครั้งนี้ค่าขันครูเองเราก็จะนำเข้าร่วมในการสร้างโบสถ์
จองเลยนะฮะ ใช่ครับ ใช่ คือช่วงเย็นน่ะไปขอลายเซ็นได้ไปเสริมธาตุได้นะครับแล้วรวมถึงนะฮะท่านใดก็ตามนะฮะท่านใดก็ตามที่จะมีโอกาสนะไปทอดกฐินเสริมสืบชะตานะฮะ
ค่ะ อืม
เรียนเชิญจะเชิญอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าผมจะทำพิธีเดินธาตุก่อนที่จะเข้าสู่วันที่ห้าธันวาอันนี้นะกฐินสุดท้ายแล้วกฐินครูครูใหญ่ด้วยครับ
อ่า ค่ะ จ้ะ
และรวมถึงท่านผู้ชมนะฮะรับพรขอพรมาพร้อมกันเลยนะครับผมจะมอบนะบารมีศรีครุเทพเทวาบารมีกิจอันศักดิ์สิทธิ์และวิเศษพร้อมทั้งประทานพรนะฮะในสากลวิภพด้วยครูโคจกุฎครูโคจกิจครูโคจศาสตร์นะครับเสริมสร้างบารมีนะให้เป็นตบะเดชะบารมีปรมัตถบารมีเมตตาบารมีขันติบารมีวิริยะบารมีจงบังเกิดขึ้นเป็นอธิฐานบารมีให้กับทุกผู้ทุกนามทุกลายเซ็นรวมถึงท่านผู้ชมท่านใดที่เจ็บและจนจนเหลือเกินไม่มีทางออกชีวิตของทางออกท่านให้เกิดขึ้นด้วยบารมีพระพุทธปฏิหารย์จอมราชันรวยเงินลาภล้นพ้นภัยทุกท่านทุกผู้ทุกนามเทินสาธุครับ
สาธุนะนี่แหละค่ะแล้วก็
ให้พรด้วยนะครับ
ค่ะแล้วก็กริชครูนี่แหละค่ะที่คุณผู้ชมก็สามารถที่จะร่วมกันเนาะ
ครับ ใช่ครับ บูชากันได้ครับ
บูชากริชครูกันได้เพื่อที่จะร่วมบุญกันนั่นเองในการสร้างฐานพระพุทธปาฏิหาริย์จอมราชันรวมไปถึงในส่วนของวัดบ้านดงหรือว่าโบสถ์นั่นเอง
ใช่ครับ คือทุกอันไม่เหมือนกันแล้วเหมือนนิ้วฮะไม่เท่ากันแต่อักขระครูเต็มเพียบนะครับอืม
ใช่ค่ะ อืม นะคะแล้วก็ใครที่ตั้งใจว่าอยากจะไปเข้าร่วมกิจกรรมอบรมกสิณไฟกันอย่าลืมนะคะต้องรีบโทรเข้ามากันได้เพราะว่ารับเพียงแค่สองร้อยท่านแล้วก็ฟรีๆไม่เสียสตางค์ค่ะก็ไปไปอบรมร่วมกัน
ใช่ ไม่เสียตังค์ เดี๋ยวเต็ม อาทิตย์หน้าไม่มีที่ว่างเชื่อ
ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวพอขอเพิ่มอาจจะเพิ่มไม่ได้แล้วด้วย
นะครับ เนี่ยแฟนรายการทุกท่านเตรียมพร้อมที่จะลงนะครอบครัวมาบางคนมาเป็นหมู่เป็นคณะ
ได้แล้ว ค่ะ
น่าชื่นใจครับ
นะก็เบอร์โทรศัพท์สองหมายเลขด้านหน้านี้โทรเข้าไปสอบถามได้หรือว่า ใครที่อยากจะถามรายละเอียดเรื่องของการบูชากริชครูนะคะ ก็โทรเข้าไปสอบถามได้เช่นเดียวกันเนี่ยจะบอกว่าหลายท่านโทรเข้ามาบางทีมีเซอร์ไพรส์นะ
งานนี้ลงหน้าหน้าทองณสุวรรณเตโชให้ทุกท่านด้วยฟรีๆนะครับ
อ้าว จ้ะเอาล่ะและคุณผู้ชมเองก็สามารถตามชมรายการหัตถจิตได้นะคะสามวันเต็มๆเลย วันพุธถึงวันศุกร์หกโมงถึงหนึ่งทุ่มครึ่งวันนี้แล้วก็อาจารย์ฐานลาไปก่อนแล้ว
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีในห้องส่งด้วยครับ